สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับฟิล์มอีกแล้ววันนี้ฟิล์มนะคะ จะพาทุกคนตกแต่งหน้าจอโทรศัพท์กัน เพราะว่าตอนนี้นะคะทาง Apple เนี่ยมีการอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะคะ ก็จะเป็น iOS สิบสี่ ค่ะ แล้วฟิล์มเชื่อว่าเพื่อนๆบางคนที่ดูคลิปนี้อยู่อาจจะอัปเดตกันไปบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้อัปเดตก็อย่าลืมอัปเดตกันนะคะ เพราะว่าลูกเล่นเขาเยอะมาก แต่ว่าวันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยตกแต่งหน้าจอนะคะ อย่างที่บอก แล้วก็บอกเลยว่าการตกแต่งเนี่ยมันน่ารักมากๆนะคะ เพราะว่ามีการเพิ่ม widget ต่างๆนะคะ เข้ามาอยู่ที่หน้าจอของเรา นี่เลยทุกคน เพิ่มแล้วก็จะเป็นแบบนี้เนาะ พวกการตกแต่งต่างๆ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วฟิล์มก็จะพาทุกคนมาทำแบบนี้เนี่ยแหละ เห็นไหม น่ารักมาก ส่วนแบบว่าไอคอนรูปเดิมก็จะอยู่ด้านหลังสุดนะคะ นี่ ส่วนอันที่ฟิล์มทำไว้ก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ น่ารักมากๆ งั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำไอคอนแบบนี้กันดีกว่านะคะ งั้นเดี๋ยวฟิล์มขออัดหน้าจอแล้วก็ไว้ตรงนี้ละกันนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะคะ เดี๋ยวฟิล์มขออัดหน้าจอก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะทำให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวฟิล์มก็จะขึ้นไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหน้าจอของฟิล์มที่ฟิล์มได้ลองทำเอาไว้นะคะ เดี๋ยวฟิล์มก็จะพาทุกคนทำด้วยว่าการทำไอคอนแบบเนี้ยทำยังไง มีทั้ง Instagram Message Facebook คือแอปต่างๆที่มีอยู่ในเครื่อง หรือว่าเราโหลดเพิ่มเข้ามา สามารถเอามาทำแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ อย่างแรกเลยไปอยู่ที่หน้าสุดท้ายนะคะ แล้วก็หาคำว่าคำสั่งลัด ก็จะเป็นอันนี้ อันบนสุดนะคะ คำสั่งลัดเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งลัดก่อนหน้านี้ที่ฟิล์มได้ทำไว้ อ่ะ เวลาการทำหรือว่าวิธีการทำเนี่ยก็คือกดบวกนะคะ บวกด้านบน เพิ่มการทำงาน แล้วก็ต่อไปที่เขียนสคริปต์นะคะ กดเป็นรูปตัว เอ กับทุกคนเมื่อกี้ แล้วก็ของฟิล์มเนี่ยอยู่ล่างสุดก็จะเป็นการเปิดแอปนะคะ เปิดแอป กดเข้าไป แล้วก็กดคำว่าเลือกนะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น choose เนาะ แต่ของฟิล์มเครื่องฟิล์มปรับเป็นภาษาไทยไว้ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเพิ่มเป็น Facebook ละกัน ไม่ได้สิทุกคน คือฟิล์มอะทำ Facebook ไปแล้ว งั้นเดี๋ยวขอเป็นพวก Google Map ละกันเนาะ Google Map อ่ะ ต่อไปกดจุดสามจุดนะคะ ที่เป็นไข่ปลาด้านบน แล้วก็กดคำว่าเพิ่มไปยังหน้าจอ Home นะคะ แล้วก็ใส่เข้าไป พิมพ์ชื่อ Google Map Google Map ตามนี้นะคะ แล้วก็กดไปที่ไอคอนสีฟ้านะคะ กดเข้าไปแล้วก็เลือกรูปภาพ อันนี้ก็จะเป็นรูปของฟิล์มเนาะ ขอเลือกเป็นอัลบั้มละกัน เข้าไปที่ Pinterest ตรงนี้ ขอเลือกเป็นลายน่ารักน่ารักหน่อย อันนี้ละกันคุมโทนนะคะ ซูมเข้าไป แล้วก็ได้แล้วนะคะ แล้วก็กดคำว่าเพิ่ม แล้วก็ใส่ชื่อคำสั่งลัดละกัน เผื่อบางคนกลัวลืมไงว่า เอ้ย อันนี้เราใส่อะไรไว้ก็พิมพ์ไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดเสร็จสิ้น แค่นี้เอง ตัวที่เราทำไว้เนี่ยมันก็จะเพิ่มเข้ามาที่หน้าจอเห็นไหม ข้างๆ Google ก็จะเป็น Google Map นะคะ เรากดเข้าไปปุ๊บมันก็จะโหลดนิดนึงแล้วก็นี่เป็นแผนที่นะคะ ง่ายมากๆเลยนะวิธีการทำคือแค่นี้เอง ทำแบบนี้ทุกๆแอปเลยนะคะ เวลาเราจะเลือกแอปก็เอาตามที่ตัวเองต้องการเนาะได้หมดเลย แล้วก็ส่วนพวกปฏิทินหรือว่ารูปที่เป็นฮยองวอนตรงนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์แบตเนี่ยก็ทำได้ง่ายนะคะ อย่างปฏิทินเนี่ยฟิล์มก็เข้าไปโหลดที่ Color Widget นะคะ เข้าไปที่ App Store ตอนนี้ฟิล์มยังไม่ได้เปิดเน็ตเนาะ ขอเปิดก่อน กดเข้าไปที่ Color Widget เนาะทุกคน Color Widgets นี่ก็จะเป็นแอปนี้นะคะทุกคน อันนี้ตามนี้เลย อย่างฟิล์มก็คือโหลดไปแล้ว แล้วก็กดเปิด คือแบบตั้งแต่มีการอัปเดตฟิล์มรู้สึกว่าลูกเล่นเขาเยอะไงในการตกแต่งหน้าจอ อย่างอันบนสุดก็จะเป็นของฟิล์มนะคะ มีหลายแบบมากๆ อาจจะเป็นนี่ก็ได้ Powerpuff Girl เนาะ มีหลายแบบอะทุกคน ดูดิ เยอะมาก ตกแต่งได้ตามใจชอบนะคะ อย่างอันนี้ Powerpuff Girl ใช่ไหม กดเข้าไป แล้วก็ edit ก่อนก็ได้นะคะ เราก็สามารถแบบว่าเซตรูปอะไรแบบนี้ได้นะ จะมีอันใหญ่แบบแนวขวางนะคะ แนวนอน แล้วก็เป็นอันเล็กๆสี่เหลี่ยม เลือกฟอนต์ได้นะคะ ฟอนต์เขาก็จะเปลี่ยน เห็นไหม มีหลายแบบมาก แต่อย่างที่เขาเป็นให้ก็จะเป็นอันนี้ใช่ไหม แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวสีเขียวใช่ปะ เราสามารถเปลี่ยนเป็นรูปภาพตัวเองก็ได้นะคะ กดไปที่รูปภาพข้างล่าง แล้วก็เลือกเหมือนเดิม นี่ อาจจะใส่เป็นอันนี้ เห็นปะ ลายก็จะเปลี่ยนตามที่เราเลือกนะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนสีตรงนี้ก็ได้เป็นธีม นี่นะคะ แต่ว่าฟิล์มจะเอาอันนี้ เราก็กดเซต เรียบร้อย แล้วกดออกได้เลยนะคะ แล้วก็กดไปที่พื้นที่ว่างๆนะคะ ของหน้าจอกดค้าง มันก็จะสั่นใช่ไหมพวกไอคอนอย่างเงี้ย เรากดไปที่บวกนะคะ ด้านบน แล้วก็เพิ่ม widget นะคะ กดมาล่างสุดก็จะเป็น Color Widget แล้วก็นี่เลย Theme and Battery Widget เราก็เลือกนะคะว่าเราจะเพิ่มแบบไหน ถ้าอยากได้ทรงแบบว่าสี่เหลี่ยมเราก็กดคำว่าเพิ่ม widget นะคะ แต่ถ้าอยากได้แนวนอนก็กดเพิ่ม นี่มันก็จะไปอยู่ที่หน้าจอของเรานะคะ ตามนี้ ตามนี้เลยทุกคน แล้วก็ยังมีอีกทุกคนที่เป็นรูปภาพนะคะ อย่างนี้ก็เป็นรูปคู่ฟิล์มกับเพื่อน แล้วก็จะเป็นเพลงแบบนี้ได้หมดเลย แต่ว่า Photo Widget ก็คือเป็นรูปที่เราให้เลือก แต่ว่าเวลาโหลดก็คือเข้าไปที่ App Store นะคะ พิมพ์คำว่า Photo Widget แล้วก็ใส่รูปเข้าไปนะ อย่างอันนี้ฟิล์มก็เป็นรูปฮยองวอนนะคะ นี่ แค่นี้เอง ส่วนตัวแอป Photo Widget หน้าตาเป็นไง เดี๋ยวฟิล์มกดเข้าไปตรงที่ฟิล์มโหลดไปแล้วแล้วกัน ก็จะเป็นอันนี้นะคะ จึ๊บ กดเข้าไป อันนี้จะเป็นรูปที่ฟิล์มใส่ไว้ ได้ สามสิบ รูปก็คือเราก็เลือกไป สามสิบ รูปนะคะ ใส่ลงไป แล้วมันก็จะ run เป็นวันที่หนึ่ง วันที่สอง รูปก็จะเปลี่ยนไป เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ต่อวัน ถือว่าดีมากๆทุกคน มีหลายรูปอยู่ รูปอย่างนี้ก็ได้ รูปตัวเองก็ได้นะคะ นี่ แต่ว่าเห็นป้ามันก็จะเป็นข้างล่าง ห้า แล้วก็ทับ สามสิบ ก็คือวันที่หนึ่ง วันที่สอง วันที่สาม วันที่สี่ วันที่ห้า นะคะ เรียงอย่างนี้เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อย่างของฟิล์มเนี่ย เมื่อวานก็จะเป็นอีกรูปหนึ่ง วันนี้ก็จะเป็นรูปที่สองไง ก็จะเป็นรูปเฮยองวอ ส่วนรูปแรกก็จะหายไปนะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นการตกแต่งหน้าจอง่ายๆนะคะ การเปลี่ยนรูปไอคอน การใส่ปฏิทินนะคะ หรือว่าจะเป็นรูปภาพ หรือว่าบางคนจะใส่เป็นแบตแบบนี้ก็ได้นะคะ กดค้างเหมือนเดิม กดบวก แล้วก็จะมีให้เลือกล่างๆเลยมั้งทุกคน ก็จะเป็นแบตเตอรี่ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นการใส่แบตเตอรี่เนาะ ก็มีให้เลือกเหมือนเดิมเลย นี่ แต่อย่างของฟิล์มก็จะเป็นแบบนี้ เพราะว่าจะมีตัว Apple Watch แล้วก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่ของตัวโทรศัพท์นะคะ เพิ่มแค่นี้เองง่ายๆนะคะ ไม่ยาก สำหรับบางคนนะคะที่แบบว่า เอ้ย รู้สึกว่าเวลากดเข้าไปเนี่ยแล้วมันโหลดช้าคือมันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นคำสั่งลัดไง มันก็จะดูช้านะคะ แต่ว่าถ้าแบบบางคนแบบ เอ้ย มันช้าไป เราก็กดไปที่คลังแอปหน้าสุดท้ายนะคะ แล้วก็กดเข้าไปปกติมันก็จะไวเหมือนเดิมนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะแบบทำเป็นธีมสีแบบนี้ก็ได้นะคะ อย่างทำเป็นสีฟ้าอะ แล้วก็กดค้างนะคะ แล้วก็มาใส่ไว้สีฟ้าก็จะมี App Store ใช่ไหม มี Safari แล้วก็เลือก แล้วก็ใส่เข้าไปให้มันเป็นโทนสีฟ้าเหมือนกันนะทุกคน มีพวก Message Message อ่ะ สีฟ้า แล้วกดลากเข้าไปทุกคน มี Facebook Facebook ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ตรงนี้มันจะช้านิดนึงทุกคน นี่ แล้วก็มี Twitter อีก กดค้างนะคะ แล้วก็ลากไปที่หน้าที่เราต้องการ นี่ไง มันก็จะเป็นธีมสีนะคะ เป็นสีฟ้าอยู่กลุ่มด้านล่างตรงนี้ และนี่นะคะก็จะเป็นการตกแต่งหน้าจอโทรศัพท์นะคะ ที่สุดแสนจะง่ายนะคะ ของ iOS สิบสี่ ค่ะ สามารถเพิ่มวิดเจ็ตต่างๆเข้าไปได้นะคะ เช่น เวลาปฏิทินนะคะ ตัวชาร์จแบตใช่ไหม เห็นเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีรูปภาพ เปลี่ยนไอคอนนะคะ หรือว่าตกแต่งเป็นธีมสีก็ได้นะคะ แค่นี้เองง่ายๆ แล้วก็ไม่ซ้ำใครด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆลองทำแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมเม้นต์มาบอกกันด้วยนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ฟิล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย